ดร.นทีค่ะผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วนะคะประมาณสัก12ชั่วโมงเกือบจะเต็มดีแล้วค่ะ
ครับ
เป็นไงคะดร.ความรู้สึกในฐานะกทช.คนหนึ่ง
ถ้าเป็น
เอาความรู้สึกนะไม่เอาเหตุผลเลยนะคะ
อ๋อครับถ้าความรู้สึกส่วนตัวครับจริงๆผมก็รู้สึกเสียใจนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เสียใจว่าไม่ได้ประมูล 3G นะครับ
ค่ะ
เสียใจว่า กทช.ไม่สามารถที่จะนำเทคโนโลยีที่ดีนะครับไปสู่การให้บริการกับประชาชนทั่วประเทศนะครับผมอยากเรียนว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวันนี้เราไม่ได้ อนุญาต 3G ให้ใช้ 3G มันก็ต้องเกิดขึ้น มันต้องเกิดขึ้นปีหน้าถ้าปีหน้าไม่ได้ก็ต้องปีโน้นปีถัดไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่สามารถขวางกระแสโลกขวางกระแสเทคโนโลยีได้นะครับ
ค่ะ
ต่อจากนี้ไปในปีหน้า อะไรต่างๆที่จะทนุบำรุงโครงข่าย 2G มันก็จะเริ่มแพงขึ้นตามลำดับเพราะมันไม่มีคนผลิต
ค่ะ
เครื่องมือถือที่จะอยู่ในท้องตลาดมันก็จะเป็นเครื่องมือถือ 3G ทั้งหมด แล้วถึงวันเวลานั้นเราก็จะใช้ 2G ด้วยเครื่อง 3G นะครับมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าคนอื่นก็ใช้ 3G กันหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือความรู้สึกของในฐานะที่ต้องเรียกว่าเป็นกทช.คนหนึ่งไม่ใช่ความ
ค่ะ
รู้สึกของทุกคนแต่ผมก็มั่นใจว่ากทช.ทุกคนเนี่ย สิ่งที่เราดำเนินการมาทั้งหมดคือเรามุ่งหวังว่าประชาชนจะได้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนำเทคโนโลยีเนี่ยไปสู่การพัฒนาประเทศในทุกๆด้านครับ
ค่ะ ดร.นทีหลังจากนี้ดูจากสิ่งที่ศาลท่านอ่านคำสั่งมาแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของการให้นโยบายจากรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นจากคำพูดของนายกอภิสิทธิ์จาก
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT หรือว่าจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหรือว่าคนซึ่งอยู่ในแวดวงซึ่งอยู่ในส่วนของการให้นโยบายคือมาจากทางรัฐบาลเนี่ยหลังจากนี้กทช.เนี่ย ไม่มีอะไรทำแล้วหรือเปล่าคะ
มีสิครับทำไมไม่มีครับ
ค่ะ
การอ่านอันนี้ไม่ใช่คำพิพากษานะครับเป็นคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวนะครับแล้วก็จริงๆก็คือกทช.ก็ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เว้นแต่ในเรื่องของการออกใบอนุญาต
ค่ะ ค่ะ
3G นะครับในส่วนอื่นๆเราก็หวังว่าเราก็ยังสามารถที่จะทำอะไรที่เกิดประโยชน์ต่อคนไทยได้นะครับถ้าอยู่ๆกทช.มาสงสัยตัวเองแล้วก็หยุดการทำงานผมว่ามันจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีเยอะมากนะครับ
จากที่มีคำสั่งศาลปกครองสูงสุดคุ้มครองชั่วคราวการประมูล 3G เสร็จแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็มีในประเด็น
ครับ
2-3 ประเด็นหลัก
ครับ
ทีนี้เนี่ยกลับมาถามแบบให้เข้าใจตรงกันค่ะดร.
ครับ
นทีว่าตกลงตอนนี้กทช.เนี่ย ที่บอกว่าคุ้มครองชั่วคราวคืออย่าไปยุ่งการประมูล 3G เท่านั้นนอกนั้นยังทำได้หมดหรือเปล่าคะ
ครับใช่ครับเพียงแต่ว่าถ้าจะทำอะไรต่อไปจากนี้เราก็ต้องระมัดระวังว่า ตรงไหนที่เราคิดว่า ถ้าจะเป็นประเด็นเราก็ต้องระมัดระวังตรงส่วนนั้นครับ
มีไหมคะที่ผ่านมาที่กทช.ให้ใบอนุญาตเพื่อทำ 3G กับ TOT และ CAT
อ๋ออันนั้นก็เป็นเรื่องในอดีตมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ เราก็เริ่มจากจุดนี้นะครับศาลก็สั่งณจุดนี้เราก็มองไปข้างหน้าอย่างที่คุณจอมขวัญพูดตอนแรกนะครับ
ค่ะคือคำสั่งไม่ได้บอกให้ย้อนถูกไหมคะ
เรามองไปข้างหน้า ก็
จากฝ่ายกฎหมายคือไม่ได้บอกให้ย้อน
คือถ้าไหนที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีก็ผมก็ว่าน่าจะดำเนินการต่อไปได้นะครับ
แต่ดิฉันถามแบบนักข่าวค่ะดร.
ครับ
อย่างนี้ถ้าประมูล 3G ในส่วนของเอกชนหรือว่าคลื่นความถี่ 2.1 นี้ไม่ได้เนี่ยนะคะแปลว่าที่ให้
ครับ
TOT กับ CAT ไป ก็ต้องขอเขาคืนสิคะ
1 แคท
หรือเปล่าคะ
1 แคทไม่ใช่ 2.1 นะครับแล้วก็เป็นความถี่ที่ให้มาก่อนที่จะมีกทช.และพรบนะครับ
ค่ะ
TOT ก็เช่นเดียวกันนะครับทีนี้แต่ว่าเรื่องของใบอนุญาตประกอบกิจการนั้นคงอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมก็คิดว่าวันนี้เนี่ยยังเร็วเกินไปที่กทช.เองถ้าตอบในนามกทช.เนี่ยนะครับยังเร็วเกินไปเพราะว่า วันนี้หลังจากศาลปกครองตัดสินเราก็มีการประชุมกัน1ชั่วโมงว่าตกลงจะเอายังไงแถลงข่าวยังไงนะครับ
ประชุมเพื่อแถลงข่าวก่อนเพราะนักข่าวรอเยอะเลย
ครับ ใช่ครับก็เราก็ต้องที่แน่ๆก็คือน้อมรับคำสั่งศาลปกครองนะครับแล้วก็ยุติทุกเรื่องนะครับแล้วก็นำไปสู่การชี้แจงต่อสาธารณะในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็ได้ดำเนินการไปในวันนี้ครับ
ค่ะ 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 ถ้าดูจากลายลักษณ์อักษรหมายความว่าศาลคุ้มครองชั่วคราวกรณีคลื่น 2.1 เท่านั้นเพราะฉะนั้นในคลื่นอื่นๆที่ไม่ว่า TOT มีหรือ CAT มีไม่เกี่ยวถูกไหมคะ
ครับก็เอาเป็นว่าตอนนี้กทช.ก็ยังไม่ได้คุยกันในรายละเอียดเรื่องพวกนี้นะครับแล้ว
ค่ะ ถ้าคุยในรายละเอียดบอกด้วยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะให้ดร.พักก่อนนะคะเชื่อว่ายังมีความปะปนในเรื่องของความรู้สึกพอสมควรแล้วก็ในแง่ของการคิดเพื่อทำงานต่อด้วยนะคะข้ามสาวคนเดียวไปก่อนนะคะเดี๋ยวเธอมีหลายเรื่องที่อยากจะพูดเพราะว่าทวิตมาเยอะเลยแม้ว่าจะไปประชุมที่ต่างประเทศนะคะไปที่ดร.ดนันท์ค่ะดร.ดนันท์ตอนนี้ถามในแง่ของความรู้สึกก่อนนะคะเรียนเข้าใจถูกไหมคะว่าก็มีความ
<laughs> ครับ
กระอักกระอ่วนพอสมควรกับมุมมองที่คนอาจจะส่วนใหญ่หรือส่วนน้อยก็แล้วแต่มองแคทตอนนี้สำหรับกรณีนี้
มากครับ ก็รู้สึกว่า เป็นอะไรที่เราคงต้องชี้แจงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า เราปฏิบัติงานทุกอย่างเนี่ยเราก็ทำไปด้วยหลักเกณฑ์หลักการแล้วก็ทำตามขั้นตอนและนโยบาย
ค่ะ
ของรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงจะต้อง ชี้แจงให้ประชาชนนะครับได้เข้าใจว่าเหตุผลที่เราได้ดำเนินการทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรยังไงนะครับ
ค่ะ
ก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราสนับสนุนให้เกิด 3G นะครับแล้วก็ 3G เนี่ยเราสนับสนุนมาตั้งแต่ก่อนที่กทช.จะผลักดันในการออกใบอนุญาต 2.1 ด้วยซ้ำไปนะครับตั้งแต่ประมาณ
ค่ะ
2 ปีที่แล้วนะครับเราก็มีการผลักดันให้เอกชนภายใต้สัมปทานเราเนี่ย อัปเกรดปรับปรุงโครงข่ายของตัวเอง ภายใต้คลื่นความถี่เดิมที่ตัวเองมีอยู่นะครับเพื่อให้บริการ
ค่ะ
3G นะครับผมอยากจะให้ตอนนี้เนี่ยทุกท่านเนี่ยแยกออก ระหว่างการให้บริการ 3G กับการออกใบอนุญาตที่ความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์นะครับคือ
ค่ะ
3G เนี่ย ทำได้หลายความถี่นะครับคำว่า 3G เนี่ยก็คือการ เป็นระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่ซึ่งสามารถรับส่งข้อมูลที่ความเร็วสูง นะครับอันนั้นคือนิยามของ 3G นะครับ
ค่ะ
คราวนี้ ไอ้การทำอย่างนี้เนี่ยด้วยเทคโนโลยีเนี่ยสามารถทำได้ด้วยความถี่หลายความถี่นะครับความถี่
ค่ะ
900 เมกะเฮิรตซ์ที่ AIS มีอยู่ในปัจจุบัน ความถี่ 800 เมกะเฮิรตซ์ที่ DTAC มีอยู่ในปัจจุบันก็สามารถทำได้ดำเนินการได้เป็นระบบ 3G
ค่ะ